อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ครูป๊อปจะมาพาทำคณิตศาสตร์อีกแล้ว แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่งสี่ นั่นเอง ที่ผ่านมาเราทำการบวกเป็นแล้วใช่ไหมลูก เออ บวกกัน โจทย์ปัญหาการบวกก็ทำมาเยอะแล้ว วันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่กัน เออ เราจะขึ้นเรื่องการลบนั่นเอง การลบง่ายๆเลยก็คือการเอาออกนั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ตอนเช้าหนูมาโรงเรียนแม่ให้ตังมาห้าบาท อืม หนูซื้อขนมไปสามบาท สุดท้ายหนูจะเหลือตังกี่บาทลูก อ่ะ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออก ตอนแรกแม่ให้ตังมาห้าบาทใช่ไหม เอาได้ ได้เหรียญบาทมาห้าเหรียญ เอาหนึ่ง สาม สี่ ห้า เอาได้เหรียญบาทมาห้าเหรียญ ซื้อขนมไปสามบาท เอาให้ ให้ครูไปสามบาท เอาหายไปสามเหรียญ อ่า สุดท้ายหนูเหลือกี่เหรียญลูก หนึ่ง สอง เหลือสองเหรียญ เออ นี่แหละเขาเรียกว่าการลบ ลบอันเนี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า เอาจำนวนตั้งต้นที่แม่ให้มาก็คือแม่ให้มาห้าบาทใช่ไหมล่ะ ใช้ไปสามบาทก็คือเขียนเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายแบบนี้ เครื่องหมายขีด ลบไปสาม ใช้ไปสามบาทก็เขียนว่า ลบไปสาม ก็คือตังห้าบาท ใช้ไปสามบาทก็เขียนห้าลบสาม อืม เท่ากับเท่าไหร่ มีอยู่ห้า เอาออกไปสาม ก็เหลือ เหลือสอง นี่ เป็นอย่างนี้เลย โอเคไหม การลบก็คือการเอาออกนั่นเอง เอาวันนี้เรามาดูกันว่าโจทย์เขาจะให้เราทำอะไร เอาดูตัวอย่างข้อแรกกันค่ะ มีแก้วกาแฟสีแดงๆอยู่ใช่ไหมลูก มีแก้วกี่ใบเนี่ย เอานับซิ นับทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีแก้วอยู่เจ็ดลูก ทีนี้โจทย์เนี่ย เขาวงกลมล้อมรอบแก้วอยู่สามใบ แล้วเขาก็ขีดเครื่องหมายอย่างนี้ชี้ออกไปหมายความว่าตอนแรกมีมีอยู่เจ็ดใช่ไหมล่ะ เขาเอาออกไปสามใบลูก หนึ่ง สอง สาม สิ่งที่เขาวงกลมตรงเนี้ยคือเขาบอกว่าเอาออกไปสามใบ เขาเลยเขียนว่าเจ็ดเอาออกสามเหลือสี่ อ้าวเหลือสี่ สี่คือตรงไหนล่ะ สี่ สี่อันนี้เอามาจากไหนก็คือแก้วที่เหลือใช่ไหมลูก นี่ แก้ว แก้ว แก้วที่เหลือก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อ้าวลองมาดูข้อแรกกันก่อนทำไปพร้อมๆกัน เอาข้อแรก อ้าว ข้อแรกเป็นรูปอะไรลูก เนี่ยรูปอะไร รูปส้ม เอามีส้มทั้งหมดกี่ลูก นับก่อนทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาตอนแรกมีส้มทั้งหมดห้าลูก เขาเอาออกไปกี่ลูกเนี่ยลูก ลูกส้มที่ที่เขาวงกลมล้อมรอบเขาเอาออกไปกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง อ้าว มีอยู่ห้า เอาออกไปสอง เรา เรา เรานับได้สอง เขียนเลย เขียนสอง มีอยู่ห้า เอาออกไปสอง อ่า ทีนี้ช่องนี้ เขาให้เติมจำนวนที่เหลือ มีอยู่ห้า เอาออกไปสอง เหลือจุดจุดจุด เหลือเท่าไหร่ ควรเติมเลขอะไรในช่องนี้ อ้าว เหลือส้มกี่ลูกเนี่ยลูก ก็คือหนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเหลือส้ม สามลูก อ้าวหนูก็เขียนสาม อ้าว ก็จะสรุปได้ว่ามีอยู่ห้า เอาออกไปสอง เหลือสาม นั่นเอง อ่า อ้าว ลองทำด้วยกันอีกข้อหนึ่ง เอามาดูข้อที่สอง มีดอกไม้สีชมพูม่วงๆเนี่ย ทั้งหมดกี่ดอก นับทั้งหมดก่อนลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีทั้งหมดแปด อ้าว โจทย์เขาบอกมาแล้ว มีแปด เอาออกจุดจุดจุด ตรงนี้ให้เติมเลขที่เอาออกไป อ้าว นับสิ เขาให้เอาออกไปกี่ลูก ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นเอาออกไปกี่ดอกคะ สี่ เราก็เขียนสี่ ต่อไป มีอยู่แปด เอาออกไปสี่ เหลือเท่าไหร่ ควรเติมเลขอะไรในช่องนี้คะ เอาลองมาดูรูปซิ เหลือกี่ดอกคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องเติมเลข สี่ อ่ะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อ อืม พูดง่ายๆก็คือ สีที่เหลือก็คือสีนี้ นี่ สีดอก สีดอกไม้ที่เหลือ ส่วน สีที่เอาออก นี่ ก็คือตรงนี้ที่เขาที่โจทย์วงกลมล้อมรอบมาให้ใช่ไหมลูก แล้วก็เขียนเขียนเครื่องหมายเอาออกไปอย่างนี้ นี่ โอเคไหม เข้าใจนะ เอาลองทำข้อที่เหลือเองดูนะคะ